ก่อนที่เราจะไปพบกับกิจกรรมออกกำลังกายในวันนี้ เราไปพบกับคอนเวอร์ก่อนครับ
How to protect yourself from COVID nineteen. one. Wear a face mask. two. Wash your hands often. three. Keep social distancing. four. Always check body temperature. five. Wipe your hands with alcohol gel. six. Eat healthy and cooked food. seven. Do exercise.
สวัสดีครับนักเรียน วันนี้มาพบกับมาสเตอร์อีกครั้งในวิชาพละศึกษา เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาสเตอร์ได้สอนวิธีการ ยืดกล้ามเนื้อ หวังว่าเด็กๆคงจะได้ทำแล้วนะครับ สัปดาห์นี้มาสเตอร์มีอีกสามอย่างที่จะมาให้นักเรียนฝึก หนึ่ง การทรงตัว สอง ความอ่อนตัว และสาม ความคล่องตัว เดี๋ยวเราไปฝึกกันเลยครับ เรื่องที่หนึ่ง การทรงตัว มาดูท่าที่หนึ่งครับ การทรงตัวแบบอยู่กับที่ ให้นักเรียนยืนตรง กางมือทั้งสองขึ้น แล้วยกเท้าข้างหนึ่งข้างใดขึ้นก็ได้ครับ เป็นเวลาสิบวินาที
ทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากล ตาลาลา ร่างกาย
ต่อไปครับ ท่าที่สอง เป็นการทรงตัวแบบเคลื่อนที่ ให้นักเรียนกำหนดเส้นเป็นเส้นตรงครับระยะทางเท่าไหร่ก็ได้ ให้นักเรียนกางแขน แล้วขยิบปลายเท้า เดินไปตามเส้นตรงครับ พยายาม ให้ปลายเท้าตัวเองเหยียบตามเส้นตลอดแล้วมองไปข้างหน้าครับ เท่านี้ก็เป็นวิธีการฝึก การทรงตัวแล้วครับ ต่อไป เป็นท่าการฝึกความอ่อนตัว ท่าแรกนะครับให้นักเรียนนั่ง ยืดปลายเท้าไปด้านหน้า แล้วก้มตัวปลายนิ้วไปแตะปลายเท้าเป็นเวลาสิบวินาทีครับ
ใจได้ชั่วทั้งรัก ชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ห้า ให้ ห้า ให้
ต่อไปครับท่าที่สองให้นักเรียนกางขาออกพอประมาณทั้งสองข้าง แล้วก้มตัว ให้มือยืดตึงไปด้านหน้า เป็นเวลาสิบวินาทีเช่นกันครับ ท่าต่อไปนะครับ ให้นักเรียนนั่งพับขาไปด้านหลัง มือทั้งสอง พับไปที่ปลายเท้าด้านหลังแล้วเอนตัวครับ หน้าเงยไปด้านบน เป็นเวลาสิบวินาที
ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษห้า ให้ห้า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ต่อไปนะครับเป็นการฝึกความคล่องตัว ให้นักเรียนนะครับ ใช้หลักตั้งสองข้าง ระยะประมาณสามเมตรนะครับแล้วให้นักเรียนยืนตรงกลาง นะถ้านักเรียนไม่มีหลักอย่างนี้นะครับให้นักเรียนใช้ขวดน้ำก็ได้นะครับ เมื่อเรายืนตรงกลางนะครับเราใช้วิธีการสไลด์แล้วไปแตะ จำนวนสิบเที่ยวนะครับไปพร้อมกันเลยครับ One two three four five six seven eight nine ten เท่านี้ก็ได้เหงื่อแล้วครับ ต่อไปเป็นรูปแบบการฝึก ความคล่องตัวแบบที่สองเป็นการวิ่งซิกแซกครับ ไปดูครับ ทำอย่างนี้นะครับเป็นจำนวนสามรอบด้วยกัน แค่นี้เราก็จบวิธีการฝึกทั้งหมดแล้วครับ คำศัพท์ภาษาอังกฤษที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ balance balance B A L A N C E balance การทรงตัว weakness weakness W E A K N E S S weakness ความอ่อนตัว agility agility A G I L I T Y agility ความคล่องตัว เป็นอย่างไรบ้างครับนักเรียน วิธีการฝึกทั้งสามอย่าง ให้กลับไปฝึกนะครับ แล้วส่งมาสเตอร์อย่างน้อย สองท่า นักเรียนเลือกท่าอะไรก็ได้ สุดท้ายนี้นะครับมาสเตอร์หวังว่าคลิปของมาสเตอร์จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนในช่วงที่เรา ต้องอยู่บ้านในสถานการณ์โควิด สวัสดีครับ